GoLike ไปที่ชอบ
สร้างประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง Bangkok International motorshow ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
ตอนนี้ครับผมยืนอยู่ที่หน้าบูธ Mercedes-Benz นะครับในงาน Bangkok International motorshow ครั้งที่ 45 นะครับที่เมืองทองธานีนะครับก็ภายในบูธครับมีค่อนข้างหลากหลายโซนครับด้านหลังก็คือตัว Maybach นะครับแล้วก็ด้านซ้ายคือในตัวของ G-Class ตัวใหม่นะครับที่มีแค่ limited ไม่กี่คันในประเทศไทยเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของส่วนอื่นเนี่ยก็จะมีตัวโชว์มากมายนะครับว่าไปดูกันว่าบูธ Mercedes-Benz ปีนี้จะมีอะไรมาบ้างครับและนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ครับของบูธ Mercedes-Benz นะครับนั่นก็คือเจ้า Mercedes-Benz AMG G63 Grand Edition นะครับซึ่งบอกเลยครับว่าคันนี้มีเพียง 1,000 คันทั่วโลกนะครับคือมันจะเห็นด้วยเขาเรียกว่า เห็นรู้เลยครับว่าเป็น Grand นะครับด้วยทรงของเอวหน้าตาจะแบบว่าเท่มากนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยขอบสีทองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้ AMG นะครับหรือแม้กระทั่งส่วนต่างๆในส่วนของกันชนนะครับรวมถึงโลโก้นะครับตรงนี้ด้วยนะครับที่เป็นตัว AMG ที่เป็นตัวโลโก้สีทองนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูเท่ดูทันสมัยนะครับ มาที่ข้างๆครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด V8 4.0 ลิตรนะครับมีแรงม้านะครับให้ใช้สูงถึง 585 แรงม้านะเพราะว่าคันนี้เป็นตัว bi-turbo นะครับ แล้วก็ในส่วนของแรงบิดเนี่ยสูงถึง 850 นิวตันเมตรนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดนะครับคันนี้ top speed สูงสุดครับ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับก็ โดยทั่วไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกโลโก้ต่างๆพวกแม็กยางนะครับพวกนี้ก็ใช้ขอบขนาด 22 นิ้วนะครับเป็นสีทอง Tech Gold นะครับ ทำให้ดูสีสันสวยงามนะครับแล้วก็ตัดด้วยเป็นสีดำ Manufacture นะครับ Black Nappa นะครับนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวแม็กอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ 22 นิ้วเป็นสีทองแบบนี้นะครับแล้วก็พวกโลโก้อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นด้วยสีทองด้านๆนะครับ อย่างว่าครับเนี่ยด้านขอบหน้านี้รวมถึงตัวด้านข้างที่โชว์ความเป็น limited เพียงแค่ 1,000 คันทั่วโลกนะครับ สวยงามเลยท่อออกด้านข้างนะด้านหลังนี่เด่นเลยเห็นไหม สีทองแบบ เห็นเลยทองดำ นี่ภายในจะเป็นแบบนี้ ก็จะมีม่านบังตาอะไรต่างๆครับตามสไตล์ Mercedes-Benz นะครับ ทำให้ดูแล้วเท่มีความทันสมัยนะครับ ภายในบุอย่างดีเลย เวลาปิดก็ต้องตามสไตล์ Mercedes-Benz ครับอันนี้ เบาๆไม่อยู่ต้องแรงๆครับ นี่คือวิธีปิดของเขานะครับแล้วพวก ทางด้านในนะครับก็จะมีพวกเป็นพวงมาลัยให้ดูนะตัวพวงมาลัยจะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่พวงมาลัยเป็นหนังกำมะหยี่นะครับ โชว์ความ หรูหราแรงด้วย G63 AMG แท้นะครับ แบบนี้เลย นะครับสุดยอด นะครับ นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งคันนะครับที่โชว์ความเป็น Mercedes-Benz ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ Mercedes-Benz G63 Grand Edition ครับ ตอนนี้ผมกำลังแบบว่าตื่นตาตื่นใจครับกับ Mercedes-Benz Vision 111 นะครับซึ่งถือว่า เป็นรถที่เป็นไฮไลท์หนึ่งนะครับของงานมอเตอร์โชว์ในภายในปีนี้นะครับและถือว่าน่าจะแพงที่สุดภายในงานด้วยนะครับเพราะว่าแค่ค่าประกันการนำรถเข้ามานี่ก็200 ล้านแล้วนะครับ ดูโดยรวม ก่อนนะครับเราพาไปดูว่าเขามีอะไรกันบ้างจริงๆเขาเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ ท่านั่งเนี่ยน้องๆกับ F1 เลยนะครับดูภายในครับได้แรงบันดาลใจมาจาก F1 นะครับท่านั่งเบาะครับเป็นสีมิเลเนียมครับสีเงินนะครับข้างในจะเป็นมาตรวัดดิจิตอลทั้งหมดนะครับแล้วก็แม็กยางก็แปะโลโก้ของ Vision 1 11 ไว้ด้วยนะครับแม็กขนาดใหญ่มากและคันนี้มีคันเดียวนะครับทั้งทั่วโลกเลยจะมีอยู่คันเดียว ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เท่และสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งไฮไลท์แล้วกันนะครับเพราะว่าบอกเลยว่า ไม่มีขายนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูรถที่มีขายกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้า GLC Coupe นะครับเป็นตัว GLC 350 AMG Dynamic นะครับตัวใหม่เลยนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเท่ๆนะครับไฟก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัว Mercedes-Benz Digital Light นะครับไฟมีความสว่างไสวกระจังหน้าใหม่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่แล้วก็ มีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ก่อนอื่นนี่ใครที่เห็นเป็นลายสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับจริงๆแล้วตัวนี้จะมีแค่50 คันในประเทศนะครับที่จะได้ตัว gift set เซตนี้ไปนะครับจะเป็นของตัวBenz Bloody Hell Big Head นะครับนี่ก็จะได้เซตนี้ไปนะครับก็จะมีตัวมีถุงผ้านะครับมีแก้วน้ำแล้วก็มีหมวกนะครับเป็นแค่50 ท่านแรกนะครับถึงจะได้ box set Limited Edition นี้ไปนะครับสำหรับเจ้า GLC Coupe เฉพาะในงาน Motor Show ครั้งนี้เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของบูธ Mercedes-Benz ในงาน Motor Show นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว E350e นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็คันนี้นะครับบอกเลยว่าตอนนี้มีคันเดียวในประเทศไทยนะครับเป็นอะไรที่คนให้ความสนใจอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีของทาง Mercedes-Benz นะครับ หน้าจอเลยนะครับหน้าจอนี่เอ้ยไม่ใช่หน้าจอแหมตอนนี้คนกำลังแบบให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับเป็นตัวกระจังหน้าที่เป็นตัวรูปดาวมาแล้วนะเอาจริงนะจนป่านนี้ผมยังนับไม่ได้เลยว่าทั้งหมดมีกี่ดาวนะครับแล้วก็ตรงขอบนี้ จะเป็นไฟ รอบเลยเห็นไหมถ้าเป็นกลางคืนจะสวยมากนะครับกลางคืนจะเป็นตัว กระจังเห็นเป็นรอยกระจังหน้าหมดเลยนะครับอันนี้กลางคืนจะสวยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะครับ ไฟเนี่ยเป็น digital light นะครับจาก Mercedes-Benz บอกเลยว่าคันนี้ไฟสว่างแบบสว่างมากครับ ไฟเนี่ยเหมือนกับรุ่นที่เราเคยไปลองมาแล้วนั่นคือตัว GLE 300 นะบอกเลยว่าไฟหน้าสว่างไสวมากนะครับแล้วก็ตัว หน้าจอเนี่ย ตัวไฟครับสามารถกระดิกได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ แม็กขนาด 20 นะครับข้างหน้านะครับ2 4 5 40 20นะครับจากมิชลิน นี่ อันนี้เป็น สีหนึ่งที่ขายดีของทาง Mercedes-Benz นะครับมีกล้องมองรอบคันนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกประตูอะไรเงี้ยก็จะเป็นพูดง่ายๆคือเป็นประตูดูดนะครับไม่ต้องปิดแรงเลยนะครับเขาเปิดอย่างนี้แล้วก็ปิดเบาๆอย่างนี้ ฟืบเขาจะดูดเข้าไปเลยเห็นไหม นะครับดูสังเกตดูอีกทีนะครับเปิดมาเสร็จปั๊บนะครับก็ค่อยปิดเข้าไป นี่ นะครับเป็นอย่างนี้ทั้งหมด4บานนะครับพูดง่ายเลยว่าเหมือน S-Class ย่อส่วนลงมานะส่วนหน้าจอที่เราเห็นณตอนนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน3หน้าจอนะครับซึ่งจะเป็นหน้าจอที่ยกมาจาก EQS เลยนะ หน้าจอใหญ่หน้าจอกลางและหน้าจอที่เป็นของคนนั่งนะครับอันนี้สามารถเลื่อนได้นะครับสำหรับ คนที่ชอบความ entertain เยอะๆนะครับหน้าจอเนี่ยแบ่งด้วยกัน3หน้าจอภายในเนี่ย ยกมาจากตัว EQS แล้วก็ S-Class ทีเดียวกันเลยนะครับด้านนี้นะครับจะเป็นตัวที่ชาร์จนะครับชาร์จได้เป็นแบบว่า fast charge ด้วยนะมันคือชาร์จได้สองอย่างเลย อันนี้นะครับจะเป็นทั้ง AC เป็นทั้ง DC ชาร์จ นะครับแบบนี้เลยนี่คือตัวชาร์จไฟครับถ้า DC ชาร์จก็ชาร์จเร็วหน่อยนะครับเสียบเข้าไปเลยอันนี้เป็น AC นะครับมีด้วยกัน2ชาร์จนะครับแล้วก็มาดูฝาท้ายนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าปั๊บเปิดเข้าให้ ตรงนี้ปิดเรียบนะเปิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าจะเป็นตัวไว้แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ที่เห็น ทางด้านซ้ายทางด้านขวาตรงนี้นะครับจะเป็นตัวที่พับเบาะด้านหลังนะครับ จะพับจากด้านในไม่ได้นะครับจะพับจากด้านนอกนะครับแต่ว่าตอนนี้มีผู้โดยสารนั่งอยู่นะครับก็อาจจะพับไม่ได้นะครับก็จะเป็นพับประมาณนี้นะครับด้านหลังจะเป็นประมาณนี้เปิดปิดไฟฟ้านะครับปึ๊บลงมานี่ไฟท้ายใหม่แล้วนะ ไฟท้ายเป็นโลโก้ ดาว นี่เลยโลโก้เบนซ์เลยนะครับ นี่คือรอบอีกหนึ่งรอบคันนะครับภายในตรงด้านทางด้าน ทุกที่นั่งนะครับจะเป็นเครื่องเสียง Burmester แล้วก็ทางด้านหลังครับจะมีม่านนะครับไม่เป็นไฟฟ้านะจะเป็นแบบว่ามือเกี่ยวแบบนี้นะครับนี่หน้าจอก็จะเป็นสวยบอกเลย Mercedes-Benz นี่กลางคืนนี่สวยสว่างมากจริงครับพอมี Ambient Light ทั้งหมด64เฉดสีนะครับเป็นประมาณนี้เลย นี่มาดูภายในกันนี่ นะครับ นี่เลยโอ้โหเป็นไง หน้าจอเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ปึ๊บหน้าจอเขาจะเปิดได้ประมาณนี้เห็นไหม ปั๊บสวยงามอันนี้เป็นหน้าจอเหมือน EQS เลยนะนี่ touch screen ได้นะครับอันนี้ก็ touch ได้ เห็นไหมเลื่อนได้ทั้งหมดเลย ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็บอกว่ามีมอเตอร์ ISG ด้วยนะครับทำให้คันนี้ แจ่มมากนะครับบอกเลยคันนี้แจ่มมากนะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะของบูธ Mercedes-Benz นะครับใครที่ชื่นชอบความเป็น Mercedes-Benz นะ มาได้เลยครับที่งาน MOTOR SHOW นะครับเมืองทองธานีนะมีหลากหลายมากเลยกับไฮไลท์ของ E-Class ครับตอนนี้เรายืนอยู่หน้า Mercedes GLS นะครับ 450D ซึ่งเป็นรหัสใหม่นะครับของทาง Mercedes-Benz นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เลยจะดูแบบว่าบึกบึนนะครับ กันชนหน้านี่ขนาดใหญ่แล้วก็กระจังหน้านี่เป็น เหมือนสี เงินนะครับ ดูเท่ดูแบบบึกบึนนะครับแล้วก็กระจังหน้ามีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับมีกล้องมีอะไรแบบเพียบพร้อมนะครับไฟหน้านี่สว่างมากนะครับจะเป็นตัวของตัว Multi Beam LED นะครับ สว่างไสวไฟหน้านี่สว่างสว่างตาแตกเลยนะครับมาในส่วนของตัวแม็กกระยางนะครับแม็กขนาด 22 นิ้ว ใหญ่โตจริงๆครับสำหรับ Mercedes-Benz ตัว GLS 450D 4MATIC คันนี้นะครับก็ในส่วนอื่นๆของตัว GLS 450D 4MATIC AMG Dynamic คันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด 6 สูบเรียงนะครับ 3,000 cc นะครับเป็นเทอร์โบ 2 stage นะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแบบ ISG ด้วยนะครับที่ให้แบตเตอรี่ 48 โวลต์ Electrical System นะครับคันนี้นะครับมีแรงม้าทั้งหมด 367 แรงม้านะครับก็มีแรงบิดสูงถึง 750 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับ กดคันเร่งนะ0ถึง100 เพียงแค่ 6.1 วินาทีนะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็น มีแบบ อุปกรณ์ให้หลากหลายนะครับ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัว GLS นะครับคันนี้สนนราคาอยู่เพียงแค่ 6,980,000 บาทนะครับนี่ก็เป็นไฟท้ายแบบใหม่แล้วนะครับสำหรับตัว Mercedes GLS 450D นะครับจริงๆภายในบูธของ Mercedes-Benz นะครับยังมีอีกหลายรุ่นนะครับนอกจากตัว Vision 1 11 แล้วนะครับก็จะมีตัว GLS 450D นะครับคันนี้นะครับรวมถึงตัว E-Class ใหม่นะครับแล้วก็ตัว GLC 350e Coupe ใหม่ด้วยนะครับที่เป็นตัวใหม่แต่ว่าอื่นมีเยอะไม่ว่าจะเป็นตัว SLC SL นะครับหรือว่ามีตัว rare item เลยนะคือตัว SLS นะครับ บูธ Mercedes-Benz ใหญ่โตนะครับลองมาเดินดูได้แล้วก็ถ้าใครเหนื่อยนะครับด้านในนะครับมีชากาแฟขนมรองรับเต็มที่เลยนะครับที่งานมอเตอร์โชว์ภายในปีนี้ครับ
GoLike ไปที่ชอบ